คุณน้ำเพชรสิริมังคศรีนะคะ แล้วก็อาจารย์วิทยากรของเรานะคะ อาจารย์นายนะคะชยานีบุญเลิศนะคะ ที่จะเป็น วิทยากรให้เราวันนี้นะคะ แล้วก็ดิฉันเองนะคะณัฐนันท์แต้มใจ หัวหน้าฝ่ายพัฒนาฝีมือแรงงานนะคะ จากสถาบันพัฒนาทรัพยากรมนุษย์สำหรับอุตสาหกรรมบริการสุขภาพ ชื่อยาวนิดนึงนะคะ เรียกสั้นๆเนาะ DSD Wellness สันกำแพงนะคะ ก็ยินดีวันนี้ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่โครงการฝึกอบรม ทักษะแรงงานไทยรองรับนโยบายซอฟต์พาวเวอร์นะคะ ของเราวันนี้เรียนหลักสูตรเทคนิคการนวดไทยตามแนวเส้น10นะคะ 30 ชั่วโมงนะคะ จะเรียนด้วยกัน 4 วัน โดยปกติแล้วของเราจะเรียน 5 วันนะคะ แต่อันนี้ยุบให้เหลือ 4 วันนะคะ ให้กระชับขึ้นเนาะ แต่ว่าเนื้อหาแน่นนะคะ อาจารย์เขาเอามาแน่นเต็มๆไม่ได้ย่อนะ ขอให้ทุกท่านตั้งใจฝึกอบรมนะคะ สถาบันพัฒนาทรัพยากรมนุษย์เนี่ย จะเป็นสถาบันเฉพาะทางของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานนะคะ กระทรวงแรงงานนะคะ ก็ มีภารกิจด้านนวดและก็สปา แล้วก็หัตถกรรมและภูมิปัญญาไทยนะคะ ทุกท่านมีท่านไหนที่เคยไปสันกำแพงบ้างคะ ยกมือขึ้นเลย ยกสูงๆเลยค่ะ อ๋อ บางท่านยังไม่เคยไปเนาะ ก็ทางสถาบันของเรายินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ วันที่ตั้งแต่เมื่อวานแล้วเนาะ วันที่ 10 14 13 14 แล้วก็อาทิตย์หน้าอีก 3 วันนะคะ จะมีนวดไทยฟรี ถ้าใครเข้าไปใช้บริการช่วงวันปกตินะคะ ไปใช้บริการได้นะคะ อาจจะถ้าเราจบคอร์สนี้ไปสอบถามอาจารย์เพิ่มเติมได้นะคะ อาจารย์ให้ความรู้ได้เสมอนะคะ อาจารย์เต็มที่นะคะ เราจะได้วุฒิบัตรของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานด้วยนะคะ ก็ ขอให้ทุกท่านตั้งใจนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็ขอเปิดการฝึกอบรมนะคะ แล้วก็มอบไมค์ให้กับอาจารย์ต่อนะคะ
ก็ดิฉันน้ำเพชรสิริมังคศรีนะคะ เป็นหัวหน้าคลินิกแพทย์แผนไทย และสปาหลังคลอดนะคะ ดูแล2คลินิกที่โรงพยาบาลแม่และเด็กที่นี่นะคะ ก็ทำงานมา10กว่าปีแล้ว ปีหน้าก็ใกล้เกษียณแล้วนะคะ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ที่มาเข้าร่วมฝึกอบรมในวันนี้นะคะ
แล้ว
เพราะฉะนั้นในวันนี้ที่ครูมาทบทวนให้พวกเราเนี่ยจะเป็นการ องค์ความรู้ที่เรา ควรจะมี นะ ในเรื่องของการดูแลผู้ไข้ นะ ผู้ไข้อย่างไรเป็นอาการอย่างนี้ทำไมเราไม่ตอบโจทย์อย่างเงี้ย มันวิ่งนะ เส้นในมันจะเป็นเส้นนี้แล้วมาแนบกระเบนเหน็บ นะข้างกระเบนเหน็บปุ๊บ ชิด กระดูกสันหลัง ขึ้นมาที่ศีรษะ ขึ้นมาที่หัวคิ้วขึ้นมาที่ข้าง จมูก เขาเรียกว่าเส้นอีทา ครับ สวัสดีครับผมอาจารย์ชยานินทร์บุญเลิศครับ หรือ ส่วนใหญ่เขาจะเรียกผมหมอนายครับเพราะว่าเป็นแพทย์แผนไทยที่ ทำหน้าที่เป็นวิทยากรให้กับสถาบันพัฒนาทรัพยากรมนุษย์สำหรับอุตสาหกรรมบริการสุขภาพ ด้านนวดไทยครับ หลักวัตถุประสงค์ของการอบรมในครั้งนี้ก็คือต้องการพัฒนาศักยภาพให้กับ ผู้ช่วยแพทย์แผนไทยที่ทำงานในโรงพยาบาลให้มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของ การนวด เพื่อการบำบัด และก็รู้ข้อควรระวังในการนวดที่ถูกต้องถูกวิธีเพื่อให้ผู้ป่วยเนี่ย มีความปลอดภัย และก็เป็นการพัฒนาศักยภาพให้กับหมอเนี่ยได้เรียนรู้เพิ่มเติมในเรื่องของวิธีแก้อาการที่พบบ่อย ในคลินิกหรือว่าในสถานที่นวดของเรา เพื่อให้ กลุ่มหมอนวดเนี่ยได้เพิ่มทักษะเพิ่ม เป็นการ upskill ให้กับเขามีทักษะที่เพิ่มเติมจากการที่เรียนในห้องเรียนให้มากขึ้น เนื่องจากว่าในปัจจุบันเนี่ยมีผู้ไข้หรือผู้มารับบริการในคลินิก การแพทย์แผนไทยเนี่ยเพิ่มมากขึ้น ก็อยากจะให้ ผู้ช่วยแพทย์แผนไทยที่ทำงานในโรงพยาบาลเนี่ยได้เรียนรู้อย่างถูกวิธีและถูกต้องสามารถนำความรู้ที่ได้เนี่ยไปแก้ไขปัญหาให้ตรงจุดตรงประเด็น เพื่อให้ผู้ไข้หรือผู้มารับบริการเนี่ย ได้รับความ เขาเรียกว่า แก้ปัญหาตอบโจทย์ตรงจุดที่สุด และมีความปลอดภัยสูงสุดนั่นคือเจตนารมณ์ในเรื่องของการทำหลักสูตรนวดแนวเส้นสิบซึ่งเป็นแนวการนวดของไทยที่ ถูกต้องและสามารถตอบโจทย์ได้มากที่สุดครับ